สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาห้าโมง ห้าโมงครึ่งเกือบครึ่งแล้วนะครับ ผมอยู่ใน แปลงอ้อยนะครับของตาเซียนนะครับ วันนี้ผมมาตัดท่อนพันธุ์นะครับ เอาไป ไปปลูกเพิ่ม เนื่องจากว่าแปลงที่ปลูกนะเกือบเกือบสองไร่เนี่ยมันพอดีท่อนพันธุ์มันหมดนะครับ ที่ว่าใช้รถปลูกนะฮะท่อนพันธุ์หมดแล้ว มันเหลือพื้นที่นะครับ เลยต้องมาตัดท่อนพันธุ์เพิ่มนะครับ โอ้เหนื่อยเอาการครับมันร้อนครับ ร้อนแล้วก็ยุงเยอะนะครับอยู่ในป่าเลยฮะผมก็มาเลือกลำที่มันอ่า สวยๆตรงๆนะแต่ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างดีเลย นะครับ ข้อตามันจะน้อยนะแต่ว่า ป้องมันยาวลำยาวน้ำหนักเยอะ ไม่เป็นไรฮะท่อนพันธุ์ที่ดีมันเป็นท่อนพันธุ์ที่ดีนะน้ำเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยดีฮะ เป็นท่อนพันธุ์ที่ดีอวบใหญ่นะครับ ก็ ตัดได้สองโซนฮะโซนนี้ก็ได้หลายกองแล้วครับนี่แต่เป็นกองๆมาก่อนยังไม่ได้ แยกออกเราก็มัดนะครับ แล้วก็โซนนู้นโซนด้านนอกอีกอีกประมาณสามสี่มัดนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันวันนี้ค่ำแล้วแล้วก็ยุงเยอะ นะครับเดี๋ยว กลับไปปอกอ้อยนะครับพอดีผมให้แฟนผมขายนะครับ ให้แฟนผมไปขายแทนวันนี้ที่ตลาดในชุมชนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอ่อ กลับไปปอกอ้อยเพื่อเตรียมคั้น พรุ่งนี้จะมีสองตลาดนะครับตลาดนัดร่องคำแล้วก็ตลาดนัด วันอาทิตย์ของถมนะครับหน้า ข้างสถานีตำรวจ โพชัยนะครับ ตลาดเช้าแล้วก็ตลาดเย็นเพราะนั้นเดี๋ยวกลับไปเตรียมอ้อยดีกว่า เอาประมาณนี้ก่อนวันนี้ก็พาครอบครัวไป เที่ยวนะแล้วก็ทำโรงทานน้ำอ้อยนะครับ จริงๆเราอยากจะมาตัดอ้อยนั่นแหละแต่ว่าเขา <laughs> อยากไปเที่ยวกันก็เลย พาไปนะครับนานครั้งนะครับ ทักทายยามเย็นครับผม ไม่รู้แฟนขายยอดขายเป็นไงบ้าง นะครับเพราะคนในหมู่บ้านคนในชุมชนก็ไป ก็ไปงาน งานบุญวันเนี้ยนะวัดภูกุมข้าวนะครับ ไปกันเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาซื้อของ ซื้อของซื้อน้ำอ้อยกันตอนเย็นหรือเปล่าเพราะว่ากลางวันก็แจกน้ำอ้อยไปเยอะอยู่ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับทักทายยามเย็นครับสวัสดีครับ